สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมครับผมกับเซกาครับผมก็ช่องเป็นช่องที่การพูดคุยเกี่ยวข้องกับการรีวิวอนิเมะนะครับพวกแบบสื่ออนิเมะหนังหรือสื่อต่างๆที่พูดคุยและน่าสนใจนะครับผมก็เป็นคนที่จะพูดคุยแบบตรงๆนะครับผมวิจารณ์แบบตรงนะครับโดยไม่สนแฟนคลับเรื่องไหนทั้งสิ้นนะครับผมก็เป็นการพยายามรีวิวนะหรือพยายามพูดคุยกันให้แต่ละคนนั้นเข้าใจง่ายมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นั่นเองครับผมโอเคก็วันนี้นะครับอยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูอนิเมะและบอกต่อครับผมเป็นรายการสำหรับการรีวิวอนิเมะนะครับผมก็นับว่าเป็นรายการช่องรีวิวที่เราจะมาฟังความคิดเห็นของช่องของผมนะครับนามว่า Cmguy เนี่ยที่เป็นช่องที่แบบเราพูดคุยแบบ ตรงๆเลยครับผมเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ดีเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่แย่ไหนมีเหตุผลในการที่แบบว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่แย่แค่ไหนก็เราจะมาฟังเป็นการรีวิวที่พยายามที่ใครหลายคนนั้นเข้าใจในตัวผมประมาณนี้นะครับโอเคถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็ขอฝากกันใช่ไหมครับผมก็ขอบคุณมากจริงสำหรับคนที่ตามเสริมมาแล้วก็ขอฝากช่องเล็กน้อยของวงการด้วยนะครับขอบคุณมากจริงสำหรับคนที่ติดตามแล้วที่จริงก็คือช่องของผมก็มันก็จะเป็นการพูดคุยอนิเมะที่แบบเป็นการรีวิวอนิเมะเป็นหลักหรือการพูดคุยอนิเมะเป็นหลักนะช้านะใครที่ไปตามสายอนิทูเบอร์หรือสายอนิเมะต่างๆผมก็แนะนำให้คุณลองติดตามดูนะครับว่าคุณไม่ชอบไม่เป็นไรคอมเมนต์แสดงว่าเห็นได้นะครับคอมเมนต์แบบบุคคลปกตินะครับที่สามารถคอมเมนต์และโดยไม่ต้องการดูถูกสติปัญญาของคุณนะครับผมตามนั้นโอเควันนี้นะครับผมรายการดูอนิเมะบอกต่อนะครับผมจะไม่ใช่การรีวิวอนิเมะนะครับในซีซั่นนั้นๆนะครับผมเพราะว่าวันนี้นะครับผมเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือ Episode Drop ครับผมเอาละ Episode Drop นะครับผมวันนี้อยู่กับการพูดคุยอนิเมะในซีซั่นสปริงนะครับผม 2023 นะครับผมก็ตอนนี้คือจริงๆแล้วอ่ะตอนนี้คือสปริง 2023 ก็นับว่าตอนนี้คือมันไปประมาณครึ่งเรื่องแล้วนะครับผมไปประมาณครึ่งทางแล้วนะครับผมก็ขอโทษเลยที่ทำคลิปช้าเพราะว่าอันนี้ผมก็ จริงๆแล้วคือมันก็ทำช้าเกินไปแหละเพราะว่าจริงๆแล้วคือไอช่วงคลิปที่ผมทำสามตอนแรกสุดท้ายก็คือประมาณต้นเดือนแรกๆใช่ไหมแล้วเพิ่งผมอ่ะ เพิ่งมาทำช่วงประมาณสัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4นะครับผมก็กราบขออภัยว่าผมติดคิวการทำงานแล้วก็ติดการพวกแบบรีวิวอนิเมะอะไรต่างหรือการพูดคุยอนิเมะหรือการทำงานอะไรแหละนะครับผมกราบขออภัยจริงนะครับแต่ว่าก็ผมจะพยายามกลับมาทำได้ซึ่งวันนี้ผมก็ได้กลับมาทำแล้วนะครับกับ Episode Drop ของซีซั่นสปริง23นะครับผมก็พูดถึงอนิเมะในซีซั่นสปริง23ก่อนต้องเรียกว่าสปริง2023นะว่าเป็นอนิเมะในซีซั่นหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันเพราะว่าจริงแล้วอ่ะซีซั่น Winter 23อ่ะนับว่าเป็นซีซั่นที่สุดท้ายแล้วจบไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าแต่เรื่องที่รีวิวที่ผมไปรีวิวทั้งเรื่องทุกเรื่องที่ผมเพิ่งผ่านมาตอนนี้คือประมาณแบบ9เรื่อง10เรื่องใช่ไหมล่ะแต่พอแบบที่ผ่านมาสุดท้ายแล้วอ่ะสรุปโดยรวมทั้งหมดอ่ะมันกลายเป็นซีซั่นที่มันไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่นะครับมันกลายเป็นซีซั่นที่แบบแต่เรื่องมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแบบเป็นเรื่องที่มันดีมันก็มีแค่ไม่กี่เรื่องจริงๆมาได้แบบเป็นซีซั่นที่มันไม่ค่อยมีใครจำเท่าไหร่เพราะว่าเป็นซีซั่นที่ค่อนข้างแบบอนิเมะแบบน่าเบื่อมากถึงแม้จะมีอนิเมะแบบจำนวนที่ปริมาณที่มันเยอะขนาดนั้นซึ่งอันนี้ผมก็ต้องกลับลำตัวเองนิดนึงเพราะว่า จริงๆแล้วว่าอนิเมะในซีซั่นปีเนี่ยคนอาจจะมองว่าเป็นซีซั่นที่อนิเมะเยอะนะถ้าเราโดยเฉพาะตัวของ Spring หรือตัวของ Winter ที่ผ่านมาเนี่ยแต่ผมก็ไปหาข้อมูลหรือไปทราบกันใหม่อีกทีก็คืออนิเมะในซีซั่นปี 23นะนับว่าน้อยกว่าซีซั่นก่อนๆเพราะว่าจริงๆแล้วน่ะเมปีตอนนี้คือเขาไปเน้นของไออนิเมะที่มันสร้างจากทีวีซีรีส์ขึ้นก็แปลกไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมอนิเมะมันถึงเยอะเพราะว่าเขาจะเอามาเน้นในด้านของทีวีซีรีส์มากขึ้นนะครับผมประมาณนี้แหละจะให้สังเกตตัวของคุณไอตัวของอนิเมะที่มันออกมาถ้าคุณไปดู list อะไรแบบตัวเลขของอนิเมะออกมาซีซั่นนั้นต้องพบว่าตอนเนี้ยของอนิเมะซีซั่น Winter เนี่ยประมาณมัน23เนี่ยแม่งก็ประมาณ100 100 120 100เท่าไหร่นี่แหละมันก็เลยแบบว่าเป็นซีซั่นที่ค่อนข้างน้อยนะครับแต่เทียบแบบเรื่องคนอื่นอ่ะในตอนนั้นอ่ะไอปีก่อนๆนับว่าซีซั่นนี้นับว่าปีนี้เป็นปีที่ยังน้อยอยู่นะครับเทียบกับปี22อ่ะปี22มากกว่านะคือผมก็แปลกใจเหมือนกันทำไมปี22นะตอนเนี้ยคือแบ่งมา2ซีซั่นตอนเนี้ยปี22น้อยกว่าแต่ไม่แน่นะ Summer กับ Fall อาจจะเป็นซีซั่นที่ทำให้อนิเมะปี23เยอะกว่า22ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้คืออนิเมะปี23นะว่าน้อยอยู่ถึงแม้เราจะเห็นว่าโอ้โหมีอนิเมะที่เยอะมากมายแล้วตามแต่ว่าก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับผมอนิเมะจำนวนมากมายเนี่ยในซีซั่นสปริงก็ต้องบอกว่ามันมีเมะที่มันมีความน่าสนใจอยู่นะครับผมน่าสนใจกว่า Winter เยอะแล้วก็เป็นซีซั่นที่ดูสนุกกว่า Winter เยอะเพราะว่ามันมีอนิเมะที่แบบกระแสเช่นแบบ Vinland Saga ในซีซั่นก่อนใช่ไหมมีตัวของยายบ่า Dr. Stone หรือพวกแบบ ไอ้กันดั้มแมมมดหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็ยังมีแบบอนิเมะใหม่ๆหรืออนิเมะเก่าๆที่มีความสนใจเลยกลายเป็นว่าเป็นซีซั่นที่มีกระแสนะครับเพราะว่าตรงเป็นซีซั่นที่มันมีความสนใจแล้วรู้สึกว่าเป็นซีซั่นที่ดูสนุกดีนะครับถึงแม้ว่าอาจจะคนอาจจะเบื่อเกี่ยวกับอนิเมะบ้างหรือแบบว่าโอ้ มันมีแต่อะไรเดิมๆนั้นแต่ว่าผมก็ขอพูดตรงๆนะครับว่าผมอยากให้คุณลองเปิดใจดูนะครับตามนั้นถึงแม้ว่ามันจะอนิเมะมันจำนวนเยอะแต่ว่า ในจำนวนอนิเมะที่เยอะขนาดนั้นอ่ะมันมีอะไรที่มันน่าสนใจนะครับแน่นอนนะครับใส่ความคิดผมฉันอ่ะผมเลยพูดเสมอว่าในการที่คุณจะดูอนิเมะในแต่ละเรื่องอ่ะผมแนะนำนะครับให้คุณดูประมาณ4ตอนแรกถ้าคุณไม่ชอบ drop เลยครับประมาณนั้นอ่ะเพราะว่าผมเห็นนะหลายๆคนอ่ะแล้วผมรู้สึกแบบ ประมาณแบบตอนเดียวแล้วคุณ drop เลยตอน2ตอนคุณ drop เลยครั้งนี้รู้สึกว่าเฮ้ยการดำเนินเรื่องของคุณอ่ะตอนที่3ตอนที่4ผมยังไม่เผยมาเลยผมรู้สึกว่าแบบเป็นการ drop ที่เร็วเกินไปซึ่งผมไม่ค่อยชอบอะไรแนวอย่างนี้เท่าไหร่ไงผมไม่ชอบการ drop ไปประมาณแบบนี้อะไรอ่ะผมเลยตั้งปรัชญาตัวเองว่า3ตอนแรกถ้า4ตอนไม่ดีคือ drop เลยประมาณนี้เลยเป็นสิ่งที่ผมยึดมาตลอดว่าโอเคผมจะไม่ drop ตอนแรกตอน2ถึงแม้ตอนนั้นจะเป็นตอนที่ส้นตีนแค่ไหนแต่ถ้าตอน3หรือตอนอะไรต่างมันเนื้อเรื่องมีความสนใจขึ้นมันจะมีอนิเมะที่แบบว่ามันน่าสนใจและมันมีอะไรที่มากขึ้นแน่นอนไงถ้าเราพูดถึงอนิเมะตอนนี้แล้วเรา drop ทิ้งเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นการพูดในเชิงที่แบบว่าดูตอนเดียวแล้วก็ที่ตอนที่เหลือก็ไม่รู้เว้ยแต่เรื่องนี้กูห่วยมันผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะถ้าฉะนั้นเกณฑ์ในการรีวิวผมหรือเกณฑ์ที่ผมอยากจะแนะนำใครหลายคนก็คือ3ตอน3ตอน4ถ้าคุณไม่ชอบหรือคุณแบบรู้สึกว่าเรื่องนี้มันอะไรวะ drop ไปเลยครับผมตามนั้นแหละโอเคเอาล่ะซีซั่นสปริง23นะครับผมก็นับว่าเป็นซีซั่นที่ อนิเมะ3ตอนแรกก็จริงๆแล้วเราทำ3ตอนแรกเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับก็คือประมาณ24เรื่องถ้าเป็นซีซั่นก่อนจะประมาณ25-26เรื่องนะครับซึ่งก็พอๆกันเลยนะแต่ว่าในคุณภาพของ24เรื่องอ่ะต้องบอกว่ามันมีอนิเมะที่มันคุณภาพหรือน่าสนใจกว่าซีซั่นที่แล้วนะครับผมตามนั้นแหละคือซีซั่นนี้เราต้องบอกกันนะครับว่าเราจะมาคือตอนเนี้ยถ้าเราจะมาพูดถึงอนิเมะเนี่ยที่ drop ในซีซั่นนี้นะครับเราจะมีเรื่องที่ drop ประมาณ6เรื่องนะครับผมอันนี้ผมต้องกลับไปที่อันนี้ผมอาจจะขึ้นลูกไออนิเมะที่ drop ไปนะครับผมแต่ว่าผมจะบอกกันว่าในเกณฑ์3ตอนแรกที่ผมเอามาเกณฑ์หรือเกณฑ์ที่รีวิวก็คือคะแนนที่ในอันนี้ DBI MAL เนี่ยคะแนนขึ้น7นะครับผมคะแนนขึ้น7นะคือคะแนนขึ้น7อ่ะจะสามารถรีวิวได้แต่ก็มีประมาณกรณีที่2กรณีที่3ก็คือกรณีที่2คือไอเรื่องกรณีแรกคือถ้าเรื่องไหนเกณฑ์คะแนนขึ้น7เนี่ยผมจะทำการซ้ำ3ตอนแรกรีวิวแน่นอนเพราะว่าสิ่งที่ผมคิดไว้ก็คือผมอยากให้อนิเมะที่เอามาขึ้น7เนี่ยจะมารีวิวให้ดูว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่มีศักยภาพแค่ไหนในการที่แบบว่าขึ้นคะแนนขึ้นหรืออาจเป็นเรื่องที่คะแนนแบบขึ้น7ขึ้น8แต่ว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ผมแบบไม่รู้สึกโอเคตรงนี้ผมอาจจะมาพูดถึงได้ผมอยากให้คือสิ่งที่ผมทำอันนี้มันเป็นการที่ทำให้แบบคุณจะได้รู้ว่าอนิเมะที่ผมมารีวิวอ่ะเฮ้ยมันมีความสนใจแค่ไหนว่าเราเก็บไว้พิจารณาว่าเอ้ยไอ้เฮ้ยทำไมคุณพี่ให้เรื่องนี้ดีจังเลยเรากลับไปดูอีกครั้งนึงประมาณเนี้ยผมเลยยึดอันเนี้ยผมเลยยึดหลักไอเกณฑ์คะแนนตรงเนี้ยผมยึดประมาณ 2-3 ปีแล้วเพราะว่าผมอยากให้ไอรีวิวอนิเมะน่ะมันมีอะไรที่มากขึ้นแต่ว่าผมถามว่าผมรีวิวเยอะเกินไปผมก็เป็นแบบมันอาจจะเบื่อไหมมันก็มีครับผมเลยเอาเกณฑ์ตรงนี้มาเพื่อทำให้แบบไอรีวิวที่ผมมารีวิวน่ะเป็นเรื่องที่ผมแบบเฮ้ยเป็นเรื่องที่ผมแบบเอ้ยอยากจะรีวิวจริงอะไรประมาณนี้นะครับผมตามแล้วแหละมาเกณฑ์ที่2ก็คือไอเรื่องนั้นอ่ะถ้าทำ3ตอนแรกแล้วหรือยังไม่ได้ทำเป็นเรื่องที่เกณฑ์คะแนนอ่ะมันต่ำกว่า7เมื่อไหร่อ่ะเรื่องนั้นจะไม่ได้ทำ3ตอนแรกแล้วก็ไม่ได้รีวิวด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นประมาณแล้วว่าถ้าจบปุ๊บเนี่ยเกณฑ์คะแนนขึ้นมาผมอาจจะกลับมารีวิวนะครับผมตามนั้นแหละโอเคส่วนเคสสุดท้ายก็คือไอ้เรื่องที่ไม่เคยทำ3ตอนแรกเลยหรือเรื่องที่ไม่เคยถึงเกณฑ์มาก่อนอ่ะถ้าเรื่องนั้นอ่ะคะแนนอยู่ดีพุ่งเข้ามาขึ้น7เลยผมจะไปรีวิวซึ่งก็มีกรณีอย่างนี้ประมาณหลายๆซีซั่นแล้วในทุกซีซั่นเลยนะครับมันมีเกณฑ์อย่างนี้แล้วทำให้แบบอาจจะมีอนิเมะที่แบบเราคิดว่าเอ้ยทำไมเรื่องนี้คะแนนแบบอยู่ดีพุ่งขึ้นมาถึงเกณฑ์เราพอดีอาจจะเป็นเรื่องที่บอกว่าเอ้ยมันมีความน่าสนใจได้ก็เลยมารีวิวผมเลยใช้เกณฑ์ตรงนี้ในการที่จะรีวิวอนิเมะหรือทำสามตอนแรกอะไรวันนี้นะครับผมแล้วณตอนเนี้ยในปี 23นับว่าเป็นปีแรกเลยนะครับที่ผมใช้เกณฑ์ที่4ก็คือถ้าเรื่องนั้นอ่ะเป็นเรื่องที่ในการทำสามตอนแรกอ่ะหรือเรื่องที่แบบว่าเรื่องที่ทำสามตอนแรกนะถ้าเรื่องนั้นอ่ะตั้งแต่ตอนที่4หรือตอนที่5เป็นต้นไปอ่ะถ้าเรื่องนั้นอ่ะมันในช่วงสามตอนแรกผมพูดเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ผมมันธรรมดามากมันไม่มีความสนใจเลยถ้าเรื่องที่4เรื่องที่5หรือตอนหลังจากตอนที่3เป็นต้นไปเนี่ย ถ้าเรื่องนั้นไม่ดีเลยนะครับผมก็คือเป็นเรื่องที่ผมจะประกาศ drop นะครับเพราะว่าเอาตรงคือจำนวนอนิเมะมันเยอะแล้วก็ เวลาผมก็ไม่ค่อยเยอะอะไรขนาดนั้นด้วยฉะนั้นทำให้แบบผมต้องลดการรีวิวอนิเมะออกไปหมดนะครับลดการรีวิวอนิเมะที่แบบมากไม่คือตั้งแต่ปีก่อนหลายปีที่ผ่านมาผมจะรีวิวประมาณ20กว่าเรื่องอะแต่พอเป็นแบบในปีที่ผ่านมาหรือในช่วงปีหลังๆเนี่ยผมจะรีวิวไม่ถึง20เรื่องเพราะว่าผมเหนื่อยนะครับผมเหนื่อยแล้วก็ผมก็มีงานส่วนตัวของตัวเองด้วยทำให้แบบผมก็ต้องแบ่งเวลาไปทำส่วนนี้แบ่งเวลาในการแบบใช้ชีวิตกับครอบครัวแบ่งเวลาในการแบบไปทำงานแบ่งเวลาในการแบบโอ๊ยนั่งดูอนิเมะนั่งเล่นเกมนั่งดูอะไรชิลๆนั่งเขียนนิยายอะไรต่างผมก็ใช้เกณฑ์ตรงนี้ในการที่จะเอามาทำในการทำคลิปอนิเมะหรือทำ episode drop ที่คุณเห็น6เรื่องที่ผ่านมาคุณน่าจะรู้เรื่องอะไรนะครับจริงๆอ่ะณตอนนี้ที่เราจะรีวิวสรุปง่ายๆครับผมเราจะรีวิวนะครับผมในซีซั่นสปริงประมาณ17เรื่อง ซึ่งก็ต้องพอๆกับสปริง21 22ปีที่แล้วเพราะ22ปีที่แล้วประมาณ10 20เรื่องนะครับซึ่งก็เยอะอยู่ดีนะ20เรื่องนะครับแต่พอเป็นสปริง21เนี่ยก็ถามว่าลดมาเยอะไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็นับว่าเป็นซีซั่นที่เปิดดูได้สวยเพราะเราก็รีวิวประมาณ 17-18 เรื่องนะครับผมซึ่งก็เป็นอนิเมะที่ก็พูดตรงว่ามันน่าสนใจนะ17เรื่องก็รอดูกันว่า17เรื่องเรื่องไหนจะได้รีวิวก่อนเรื่องไหนจะรีวิวหลังครับจริงๆมันมีเรื่องที่18นะครับเพราะว่ามี OVA เรื่องนึงที่ผมอยากจะรีวิวนะครับผม ONA ดีกว่า ONA เรื่องนึงก็สรุปก็คือ18เรื่องก็จะมีอุมาเปียวเพิ่มมาเรื่องนึงนะครับผมอุมามุสเมะ Road to the Top อีกเรื่องนึงนะครับผมตามนั้นโอเค18เรื่องจริงๆแล้วอ่ะคนพี่ว่าพี่24เรื่องถ้าพี่ตัด6เรื่องมันก็เหลือประมาณ17เรื่องถ้าพี่ตัด6เรื่องมันก็เหลือประมาณ18หรือ8เรื่องไม่ใช่เหรอแล้วพี่อีกเรื่องนึงไปไหนอ่ะ อีกเรื่องนึงนะครับผมมันคือเรื่องเดียวเท่านั้นก็คือคาวาอิซุงิไคสิตนะครับผมคาวาอิซุงิไคสิตเนี่ยนับว่าเป็นเรื่องที่เรื่องเดียวนะครับในซีซั่นนี้คือคะแนนไม่ถึงเกณฑ์ผมแล้วแต่อันนี้ต้องพูดก่อนนะครับว่าคาวาอิซุงิไคสิตอ่ะเป็นเรื่องที่ตอนจบปุ๊บคะแนนมันขึ้นมาผมกลับมารีวิวเรื่องนี้นะครับก็จะเท่ากับเป็นประมาณ19เรื่องถ้าฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันถึงเกณฑ์นะครับผมต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกแบบมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ส้นตีนหรือไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบแย่อะไรขนาดนั้นแต่มันเป็นเรื่องที่ธรรมดาดูเอาแบบดูแบบพวกแบบมนุษย์ต่างดาวแบบเลี้ยงแมวแบบอยู่ดีๆมาเจอความน่ารักของไอสัตว์เลี้ยงบนโลกใบนี้ก็แบบมีความหลงรักต่างมันก็เป็นซีรีส์ที่แบบดูเพลินได้แต่ว่าก็เสียดายตรงนี้นิดนึงครับที่เขาว่าอีซุงิไคเสียไม่ได้มาพูดถึงการรีวิวแต่ในอนาคตอาจจะรีวิวได้นะครับตามนั้นโอเค มาเราพูดถึงเรื่องที่ drop กันนะครับผมก็เรื่องที่ drop 6เรื่องเท่านั้นซึ่งนับว่าน้อยนะเพราะจริงๆซีซั่นก่อนนี่เหลือแค่ประมาณ13เรื่องใช่ป่ะคือ drop ไปประมาณ9เรื่องใช่ป่ะ 7-8 เรื่องอ่ะแต่ซีซั่นนี้แบบ9เรื่อง10เรื่องอ่ะแต่ซีซั่นนี้คือแบบมันมีเรื่องที่แบบคะแนนตกไปด้วยนะแต่ก็ประมาณแบบก็เหลือประมาณ13เรื่องอ่ะเข้าใจใช่ไหม13 14เรื่องตอนนั้นอ่ะแต่ตอนนี้มันเหลือประมาณ17เรื่องแล้ว drop แค่6เรื่องเท่านั้นนะครับผมก็ drop 6เรื่องนะครับก็6เรื่องตามปกเลยก็จะมีตัวของเธอเพื่อเป็นใจผมนะครับผมโบคุโนะโคโรโยโนยาบายาสึนะครับผมแล้วก็ตัวของไมโฮมิโร่อย่างเรื่องที่2เรื่องที่3คือสกินกงไลเนียนทางพัฒนาสารโลกครับชื่อยาวมากครับผมจะพูดแค่ชื่อไทยแล้วกัน14เรื่องที่4นะครับมาเซลนะครับผมศึกโลกเวทมงคลพลัง9นะครับผม5คือเมกามิโนคาเฟ่เทเลสนะครับผมคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเลียนานะครับผมแนวต่างโลกนะครับเพลงชันเมทัลยุบนะครับผมโอเค 6เรื่องนี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับสำหรับคนที่คนมาดูคลิปรีวิวผมครั้งแรกหรือคุณมาดู episode drop นะครับผมต้องบอกว่าไอ้เรื่องที่ผม drop อะแค่ตอนที่4ตอนที่5นะครับผมแต่5เรื่องนั้นอะเป็นเรื่องที่มันโอเคในอนาคตเป็นเรื่องที่โอ้ยดีขึ้นเรื่อยๆนะดีขึ้นเรื่อยๆนะน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆนะเฮ้ยเป็นเรื่องที่พี่ไม่น่า drop เลยมันดีเลยนะอะไรเนี่ยผมจะเอากลับมารีวิวนะครับผมจะได้เอามารู้ว่าดียังไงแต่ที่ผม drop เพราะว่าผมอยากจะลดอนิเมะที่แบบว่ามันดีมันแบบให้มันมารีวิวให้มันน้อยลงเพราะว่าผมก็เข้าใจเรื่องที่ผมพูดไปใช่ไหมตามนั้นก็แต่ว่าแบบ ผมก็ถามว่าไอ้เรื่องที่ผม drop แบบผมยังดูอยู่ไหมยังดูอยู่นะครับยังดูอยู่บ้างอาจจะไม่ได้ดูแบบอาทิตย์2อาทิตย์มาดูเรื่องนี้ตอนนึงอะไรวะเนี่ยเพราะว่าผมก็รอดูเหมือนกันว่าอาจจะเป็นเรื่องที่บอกว่ามันทำดีขึ้นไหมในอนาคตอะไรเนี่ยหรือแบบตอนจบมันดีขึ้นจริงๆอะไรเนี่ยก็โอเคผมจะกลับมารีวิวครับฉันเรื่องเกณฑ์ drop 6เรื่องนี้เป็นเกณฑ์ drop ที่น่ายังไม่ทางการจนกว่าเรื่องนี้จะจนกว่าเรื่องไอ้พวกนี้จะจบจริงถ้าเรื่องจบจริงไอ้เรื่องนี้ไม่ดีผมเอามาไม่เอามารีวิวนะครับตามนั้นโอเค เอาละ6เรื่องนะครับเราจะพูดถึงดังนี้นะครับผมก็คือโบโคโนโคโรโรเนบาดาสึนะครับเรื่องแรกนะครับผมเธอพูดมาจากใจผมนะครับเรื่องของชินเอเอนเทนเมนต์นะครับชินเอแอนิเมชั่นนะครับขอไป เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มันเป็นยังไงคือผมต้องบอกกันนะครับว่าตอนนี้ตัวของโบคุโนโคโรยาไบสึเนี่ยเธอเป็นใจผมอ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คะแนนขึ้นแบบสุดตัวอยู่นะหลังจากประมาณตอนนี้คือประมาณตอนที่7ตอนที่8แล้วประมาณตอนที่7ตอนที่8แล้วถ้าผมจำผิดจำตัวจำนวนตอนผิดขอไปนะคือคะแนนเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะพุ่งขึ้นเรื่อยๆเพราะตอนนี้ที่ผมดูคะแนนตอนนั้นอ่ะในช่วงที่ผมทำสับตอนแรกอ่ะประมาณ 7.1 7.7 7.1 7.2 7.3 ประมาณเนี้ยแล้วพอตอนนี้มาตอนล่าสุดที่ผ่านมาคะแนนมาประมาณ 7.5 แล้วมั้ง7.4 แล้วคือแบบเฮ้ยมันมีขึ้นแล้วมันขึ้นรู้สึกน่าสนใจเว้ยแต่แบบผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นไงเพราะว่าผมดูแค่ตอนที่4ผมจะบอกงี้นะครับผมว่าไอตอนที่4มันเริ่มมีความแบบผมรู้สึกว่ามันเริ่มมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปแล้วแต่ผมจะพูดโดยรวมทั้งหมดนะครับผมจะบอกว่าซีรีส์นี้ผมยังรู้สึกไม่ชอบตรงนี้เพราะว่าผมไม่ชอบมุกเบียวฆาตกร get กันใช่ไหมครับผมไม่ชอบมุกของการ stalker ผมไม่ชอบมุกของการที่บอกว่ามึงโรคจิตอะคล้ายๆเคสกับไอโคมิซังที่มีตัวละครโรคจิตอะผมเกลียดตัวละครนั้นมากนะครับผมแล้วก็ตัวของไอโบโคโนะเนี่ยเธอพูดใจผมเนี่ยคือตัวอย่างเดียวกันเลยคือผมไม่ชอบมุกเรื่องนี้ครับผมไม่ชอบการปูเรื่องราวความสัมพันธ์ของโรแมนติกในแนวอย่างนี้นะครับผมเลยรู้สึกว่าผมรู้สึกไม่อินกับเรื่องราวความโรแมนติกที่มันแบบเป็นโรแมนติกที่แบบที่มึงจะ stalker มึงโรคจิตมึงมองนมคนอื่นแบบอยากจะลวนลามเขาคือแบบ ก็นะแต่แบบก็เราดูกันว่าในอนาคตจะเป็นแต่ตอนนี้ผมไม่รู้สึกไม่พอใจตัวของมุกหรือการเรื่องราวที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเรื่องราวที่มันแบบ มันแบบเบี้ยวเกินไปอ่ะ get กันใช่ไหมผมเลยรู้สึกไม่ชอบนะแต่ว่าในอนาคตก็รอดูแล้วกันว่าเป็นยังไงเพราะตอนนี้คือตอนที่4ที่ผมก็นั่งดูแล้วผมก็ drop ทิ้งไปนะครับก็สาเหตุมาจากที่บอกว่ามันก็แบบมันรู้สึกแบบมันก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่อ่ะเพราะตอนที่4มันก็ถามว่ามีส่วนที่มันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นแต่ผมก็รู้สึกแบบผมว่ายังไม่โอเคเหมือนเดิมนะครับในความรู้สึกผมนะโอเค มาเรื่องที่2ครับ My Home Hero My Home Hero ของเทศกาลโปรดักชั่นนะครับเรื่องนี้เทศกาลโปรดักชั่นเข้า2เรื่องครับแล้วซีซั่นนี้ผมไม่ได้รีวิวเทศกาลโปรดักชั่นเหมือนซีซั่นที่แล้วครับเพราะซีซั่นที่แล้วผมก็รีวิวเต้ผมก็ drop ไปใช่ไหมซีซั่นนี้ผมไม่ได้รีวิวเทศกาลโปรดักชั่นนะครับ สาเหตุก็เพราะว่า My Home Hero เพราะว่าอะไรไหมคือคอนเซปต์เรื่องราวนะครับน่าสนใจเลยก็คือเรื่องราวที่บอกว่าไอ้ตัวของพระเอกเราเนี่ยมันแบบมันก็อยู่ดีไปพัวพันแบบไปฆ่าตัวของแก๊งยากุซ่าที่พัวพันกับไอ้ตัวของน้องไอ้ตัวของลูกสาวตัวเองเนี่ยแล้วก็เป็นเรื่องราวแบบต้องพลิกโผในการที่แบบเอาตัวรอดจากพวกยากุซ่าพวกแบบโลกแบบเบื้องหลังแบบโลกแบบมุมมืดของสังคมเรื่องราวที่บอกว่าต้องแบบต้องเอาชีวิตรอดในโลกของที่โดนมาเฟียไล่ล่าจากการที่ตามล่าอะไรเงี้ยมันเป็นซีรีส์ที่บอกว่าพล็อตเรื่องอะไรต่างๆน่าสนใจนะครับผมแต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ซีรีส์ My Home Hero ผม drop ทิ้งและกลายเป็นซีรีส์ที่ไม่น่าจดจำเลยคือเรื่อง My Home Hero เป็นเรื่องที่คะแนนต่ำกว่าเกณฑ์นะครับแต่ว่าผม drop นะครับผมบอกที่ผม drop เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมก็พูดในช่วงสัปดาห์แรกแล้วครับว่าแสดงงานแอนิเมชันเรื่องนี้ไม่ได้เรื่องครับ คืองานแอนิเมชันเรื่องนี้สิ่งที่คอนเซปต์ของเรื่องนี้ต้องนำเสนอคือ การบิวอารมณ์หรือการสร้างงานแอนิเมชันให้ผมรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่น่าติดตามได้แต่เทศกาลโปรดักชั่นไม่สามารถสร้างงานแอนิเมชันของ My Home Hero ได้ดีแล้วผมรู้สึกอินได้เลยงานมันดูธรรมดามากครับ My Home Hero การแสดงสีหน้าก็เป็นเรารู้สึกแบบอินกับการที่แบบว่าโอ้ยกูต้องการทำยังไงดีวะอะไรแบบเนี้ยมันกลายเป็นการแสดงสีหน้านี้มันเรียบมากมันเกิดการเป็นการดำเนินเรื่องที่มันเรียบไปหมดอ่ะเมื่อเลยผมรู้สึกเสียดายของซีรีส์ My Home Hero ว่าทั้งที่คุณมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจแต่การแบบว่าโอเคคุณทำงานแอนิเมชันอย่างนี้เนื้อเรื่องคุณเป็นอย่างนี้ก็เลยกลายเป็นว่าตายหมดเลยเทศกาลโปรดักชั่นคุณก็ไม่แคร์เลยถือว่าเนื้อเรื่องของคุณน่าสนใจอ่ะก็แบบโอ้ My Home แบบเทศกาลโปรดักชั่นเอาอีกแล้วอ่ะทั้งที่ว่าแบบมันคือเรื่องที่มันจะกลายเป็นเรื่องชูโรงในปีที่ผ่านมาเลยนะแต่กลายว่าเรื่องนี้คือแบบตายอีกแล้วนะครับเรื่องนี้ My Home Hero คือแบบงานคอนเซปต์เรื่องราวต่างๆน่าสนใจเป็นเรื่องที่แบบว่าใช้จิตวิทยาอะไรต่างแต่กลายว่าเรื่องนี้งานแอนิเมชันหรือการนำเสนอเรื่องราวไม่ได้เรื่องครับผมตามนั้นแหละโอเค เอาล่ะเรื่องที่3ครับผมก็ skill โกงและนิทานสร้างราวสามโลกครับผมไมนี่เพนเซ่กลับมาอีกครั้งในรอบ2ปี เรื่องนี้ skill โกงเป็นยังไง ก็คนดูน่าจะรู้กันใช่ไหมเพราะว่าเคยพูดในช่วงสัปตอนแรกแล้วแล้วก็ผมพูดสรุปสัปตอนแรกแล้วนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แนวต่างโลกคอนเซ็ปต์เดิมๆเลยครับต่างโลกพระเอกเทพมีฮาเลมพระเอกหล่อ skill โกงเรื่องราวแบบ อะไรก็ไม่รู้และเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบเคส6เรื่องเนี่ยคล้ายกันที่ผมพูดไปเลยก็คือแม่งก็คือพระเอกเทพอีกแล้วแม่งก็มีฮาเลมอีกแล้วไอ้เหี้ยคือแบบมันคือละครคุณธรรมอ่ะกูผมพูดง่ายๆเลยบอกว่าพระเอกเราเนี่ยถึงจะเป็นคนหล่อแบบคนเหี้ยอะไรก็ตามแต่ก็มีจิตใจดีแล้วอยู่ดีก็มีแบบพลังเทพพลังแบบประตูลับของไอ้เรื่องราวมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่เว้ยแต่แบบมันก็มีประตูลับแล้วกลายเป็นพระเอกเทพหน้าหล่อแล้วไปอยู่โรงเรียนแบบโรงเรียนคุณธรรมแล้วก็ทำตัวโลกสวยคือแบบ ไอ้เหี้ยคือเนื้อเรื่องของมึงคือมันมีแต่ฮาเลยมันไม่มีความรู้สึกแบบเนื้อหาที่ได้ตามของความผจญภัยการมันผจญภัยในโลกแฟนตาซีต่างโลกผจญภัยในโลกความเป็นจริงว่าหลังจากที่กูไปอยู่โลกในความหล่อเนี่ยกูจะเจออะไรที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมีการล้างแค้นอะไรเปล่าปรากฏแม่งเหมือนเดิมเลยฮาเลมมีตัวละครโผล่มาเหี้ย 4 5 6 คนแล้วตอนเนี้ยมี service ด้วยโอ้โห ซีรีส์นี้คือแบบ แม่งคือซีรีส์ที่เด็กดูอะและดูเพื่อแบบแบบเป็นพวกเราดูนะดูเพื่อเอาดูถูกสติปัญญาเลยเว้ยคือดูแล้วสติปัญญาต่ำอ่ะมันคือดูแบบ คือดูแล้วเด็กเด็กดูแล้วคิดไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับผมดูไปเลยครับถ้าคุณดูเลยไม่คิดอะไรเยอะนะแต่คุณดูแบบโอ้โหคิดเยอะอะไรตามนี่คือเรื่องที่จะดูถูกสติปัญญาครับคือแม่งอุบาทมากเว้ยคือเป็นซีรีส์ที่บอกว่าบินิเพนเซ่เอาซูโรตัวเองมาฆ่าทิ้งอีกแล้วทั้งที่ว่าแบบคุณสามารถสร้างเรื่องราวที่ดีได้แต่คุณมาตายแต่แมงมุมแล้วคุณยังมาตายกับเรื่องนี้อีกเหรอก็ต้องชื่นชมอย่างหนึ่งว่างานภาพของคุณอ่ะมันดีเว้ยโอเคมันทำดีเว้ยแต่เนื้อเรื่องของคุณหมาไม่แดกเหมือนเดิม <laughs> โอเค อ่ะครับผมตามนั้นแหละเอาละเรื่องที่4ครับ Muscle ศึกไว้ลงพลังกล้ามครับนี่คือซีรีส์ A1 เรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าเรื่องราวอะไรต่างมันคือซีรีส์ล้อเลียนแฮร์รี่พอตเตอร์ครับตามนั้นเลยไอโต้ของ Muscle นะมันเป็นซีรีส์เรื่องราวล้อเลียนแฮร์รี่พอตเตอร์ครับผมแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ทุกเพศทุกวัยดูได้มันเป็นซีรีส์ที่บอกว่าคุณดูเอาแบบเพลินๆดูเอาฮาได้เลยครับผมแต่ว่า Muscle มันก็เหมือนเรื่องโชเนนเรื่องอื่นอะที่เราเคยดูกันนะครับผมก็ขออภัยนะตอนนี้พอดีว่ามันมีอะไรวิ่งอยู่บนหลังคานะมันเลยจะเสียงดังหน่อยคือตอนนี้ Muscle ผมต้องบอกว่าไอซีรีส์เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่ มันคือซีรีส์ที่เราดูเอาพระเอกเทพอะเหมือนคล้ายๆวันพันแมนอะแต่มันไม่สามารถสร้างไอซีนฮาหรือซีนต่อสู้ได้ดีเท่าวันพันแมนเลยครับมันคือซีรีส์ที่เราดูเอาเพื่อความโจ๊กอะดูเอาเพื่อแบบล้อเลียนวันพันแมนเฉยๆล้อเลียนแบบพวกแบบไอโตของแฮร์รี่พอตเตอร์เฉยๆอะเราดูแบบว่าไอ้ Muscle เนี่ยพลังแบบกูใช้เวทมนต์ไม่ได้นะแต่กูสามารถแบบมีร่างกายที่ไร้เทียมทานอะไรเนี่ยแต่แบบคือแบบไอ้เรื่องของมุกของพลังไร้เทียมทานมันกลายเป็นมุกที่แบบว่าเราดู Muscle ที่แบบว่าเป็นเด็กอีหน่อยแหน่แล้วไม่รู้เรื่องเวทมนต์อะไรเลยไปอยู่ดีมันโลกเวทมนต์อะ คือมันเป็นมุกที่มันแบบมันไม่ขำอะมันไม่บิวอารมณ์ให้มันรู้สึกดีเลยแล้วมันก็กลายเป็นซีรีส์ที่มันแป๊กทุกทั้งเรื่องอะแป๊กประมาณ4ตอนอะคือดูแล้วแป๊กตลอดอะถึงแม้จะมีตัวละครที่มันเสริมมาสวยหล่อแล้วตามแต่มันก็เป็นซีรีส์ที่สร้างไอ้สีสันของซีรีส์นี้ไม่ได้เลยครับมันกลายเป็นซีรีส์ที่มันแป๊กและมันแป๊กหลายอย่างมากเลยมันเป็นซีรีส์ที่เข้าถึงง่ายครับผมเข้าถึงง่ายมากเว้ยมันเป็นซีรีส์ที่น้ำมันแบบมีความแบบมันซีรีส์มุกฮาเลยแต่มันเนื้อมันอะมุกแป๊กเนื้อเรื่องคุณก็ไม่มีอะไรเลยมันกลายเป็นซีรีส์ที่ผมธรรมดามันธรรมดาจัดเลยเว้ยมันน่าเบื่อครับผมซีรีส์นี้ครับตามนั้นโอเค เอาละเรื่องต่อไปครับผมเรื่องที่5ครับเรื่องก็ลองสุดท้ายนะเมกามิโนคาเฟ่เทเลครับผมคาเฟ่นี้นางฟ้าเสิร์ฟครับ ผมจะพูดอะไรกับซีรีส์นี้ดีครับเทศกาลโปรดักชั่นอีกแล้ว คือเรื่องงานแอนิเมชันอะไรต่างๆอ่ะมันโอเคอยู่นะเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่โอเคที่สุดแล้วเว้ยเรื่องของการสร้างตัวละครหญิงเนี่ยทั้งที่มันมาอยู่ในเมคาเฟ่ประมาณกี่คนนะ5คนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ5คนเนี่ยผมต้องบอกว่าเฮ้ยเขาสร้างได้ดีเลยเว้ยไอตัวละครหญิงอะสร้างมาโคตรน่ารัก คือมันเป็นแบบไอ้เรื่องราวอ่ะไอ้ตัวของซีรีส์เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่บอกว่ามันสามารถสร้างให้มันเป็นการแบบเป็นซีรีส์ที่สามารถแข่งขันกับแฝดห้าสบายๆเลยเพราะว่าคอนเซ็ปต์มันพอๆกันเลยคือผู้หญิง5คนเหมือนกันด้วยแต่เรื่องนี้ครับผม เป็นเรื่องที่มันแบบ มันไม่สามารถสู้แฝดห้าเลยมันสามารถสู้แนวฮาเลมเรื่องอื่นในยุคนี้ได้เลยแฝดห้าเอยพวกอะไรก็ตามอ่ะคือเอาไปเทียบกับคาราโจว่าคาราโจไอ้เรื่องนั้นคาราโจว่าคาราโจยังทำได้ดีกว่านะครับแต่เรื่องนี้คือแบบ อะไรก็ service อ่ะคืออะไรอ่ะในเรื่องที่คุณปูความสัมพันธ์ความโรแมนติกอ่ะคุณปูได้น่าสนใจกว่านี้หรือเปล่าคุณดูเคสแฝดห้าก็ได้ถึงแม้แฝดห้าจะมีเคสความ service กันแต่มันมีความ service ที่มันมีมิติหรือมีความเรื่องราวโรแมนติกที่ลึกซึ้งมากกว่าเว้ยมันไม่ใช่แค่แบบว่ากูโชว์ความ service แล้วก็จะมีความรักกันแต่กูโชว์ความน่ารักที่สามารถให้บิวตัวละครมีความรักกันและกันได้ประมาณนั้นเลยแต่การว่าไอ้มิคามินอนเฟคาเฟ่เทเลสอ่ะไอ้เรื่องราวมันก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่าโอเคมันธรรมดามากไอ้เรื่องราวที่บอกว่าไอ้พระเอกเราต้องการที่บอกว่ามาอยู่คาเฟ่บ้านย่าเนี่ยแล้วก็กลับมาฟื้นฟูย่าแล้วก็มีอยู่ดีก็มี5สาวเนี่ยมาอยู่ที่นี่อะไรเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่ามันสามารถสร้างเรื่องราวน่าสนใจได้แต่แบบมันก็อะไรก็ service แหละมันทำให้แบบซีรีส์กลายเป็นซีรีส์แย่เพราะว่ามึงจะ service ที่อะไรนักหนาเนื้อเรื่องของคุณก็เดินให้น่าสนใจวันนี้ไม่อยู่ดีแบบเดินมา1ที service เดิน5ที service แล้วตัวละครโผล่มาตอนใหม่โถกางเกงโชว์อย่างเงี้ยโถกางเกงในโชว์ดูอย่างเงี้ยก็ หรือแบบเปิดนมให้ดูเอาจับนมกูดิคือ นี่คือซีรีส์ที่ต้องบิวอารมณ์ความโรแมนติกเหรอมันคือซีรีส์ที่มึงเอาไปทำเฮนไตอะผมว่ามันจะ work กว่าเว้ยเห็นแบบผู้ชาย1คนฮาเลม5คนไงแล้วพระเอกเราควยใหญ่เงี้ยประมาณนั้นเลยเว้ยคืออย่างนั้นเว้ยมึงทำฮาเลมมึงทำเฮนไตดีกว่ามึงทำแบบกูว่ามันดังเลยเว้ยถ้าทำเฮนไตอะแต่พอทำเป็นทีวีซีรีส์ปุ๊บอะไอเรื่องการ service อะมันกลายเป็น service ที่มันแบบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะในความรู้สึกผมอะมันไม่ได้บิวความโรแมนติกรู้สึกดีด้วยมันบิวแค่บอกว่าเอาตัวละครนี้เป็นตัวละครแบบผู้หญิงขี้เงียนอะ get ใช่ไหมคือเอกอะอะไรก็ถกกางเกงในให้พระเอกดูอะคือ อย่างนั้นตามนั้นก็ผมเลยกลายเป็นซีรีส์ที่ว่ามันคือแฝดห้าเกรดซีอะผมเรียกแบบอุบาทเลยนะโอเคตามนั้นครับผมเรื่องสุดท้ายครับผมคันโจกะคาเซโทเคนิอิตาลิยุนะครับผมในหน้าครับพระเอกใช้ไม่ทันจะยุบนะครับผม เรื่องนี้นะครับผมของตัวของไทฟูกราฟิกนะครับโซโลที่ทำวันรูมไอซีรีส์ ผู้หญิงรักของน้องสาวรักอ่ะวันรูมซีรีส์สั้นอ่ะ ต้องบอกนะครับว่าซีรีส์ตัวของแนวต่างโลกเนี่ยไปเป็นเรื่องราวที่เอามาจากเว็บมังควานะครับผมไอเว็บตูนะมังควาผมก็ต้องบอกว่าเรียน่าเนี่ยเป็นซีรีส์ที่คอนเซปต์เรื่องราวแนวต่างโลกอันนี้คือต่างโลกนะมันทำให้น่าสนใจได้อยู่ครับตามนั้นแต่ว่า เรื่องราวของมันอ่ะมันเป็นเรื่องราวที่เดาได้ง่ายมากครับมันเป็นเรื่องราวที่ไม่มีมิติการเล่าเรื่องที่ดีมากกว่านี้เพราะเนื่องจากว่าตัวละครเอกเรามันรู้ทุกอย่างหมดแล้วอ่ะมันทำให้ผมรู้สึกแบบว่าเราติดตามให้เนื้อเรื่องมันมีความน่าสนใจขนาดไหนตามเรื่องราวที่บอกว่าพระเอกเราเลน่าเรานางเอกเราเป็นรักท่านด้วยยุคอย่างเงี้ยหรอแบบเป็นการบิวความโรแมนติกเงี้ยหรอคือคุณจะดูแค่นั้นจริงเหรอวะคือทั้งที่ว่าคุณก็มีเรื่องราวพระเอกที่น่าสนใจมากไอ้เรื่องเราเชื้อวงเรื่องราวต่างแต่คุณปูแค่บอกว่าความรักระหว่างสองคนมีเรื่องราวแบบว่ากูรู้เรื่องราวทุกอย่างแล้วกูจะแก้ไขตัวเองยังไงอะไรเนี้ยก็แค่นั้นจริงเว้ยแล้วบวกกับเรื่องงานแอนิเมชันที่มันก็ไม่ดีเลยครับผมไทฟูกราฟิกต้องพัฒนางานมากกว่านี้ครับผมแต่เรื่องนี้คือไม่ดีเลยครับในความรู้สึกผมมันกลายเป็นเรื่องที่ธรรมดาและเป็นเรื่องแนวต่างโลกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ไม่ดีเลยครับณตอนนี้นะครับโอเค ตามนั้น 6 เรื่องก็พูดกันยาวอยู่เพราะว่ามีการเกริ่นที่คนให้คนใครหลายคนเข้าใจได้ว่าไอรายการของผมมันเป็นยังไงคอนเซ็ปต์ของผมเป็นยังไงแล้วก็เหตุผลที่ drop มันเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับผมก็ 6 เรื่อง ก็รอดูกันว่า 6 เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่มีเรื่องไหนที่จะกลับมาสู่การรีวิวไหมก็ต้องรอดูนะครับผมเพราะตอนนี้คือผม drop ทิ้งไปแล้ว ก็รอดูแล้วกันในอนาคตนะครับผมตามนั้นแหละโอเค ก็รวมกันทั้งหมดประมาณ 18 เรื่องนะครับณตอนนี้นะ 18 เรื่องนะครับรวม ONA ด้วยก็ 18 เรื่องจริงๆแล้วคือถ้าไม่รวม ONA ก็ประมาณ 17 เรื่องนะครับตามนั้นก็ 17 เรื่องรอดูกันจะเป็นไงนะก็ถามว่าจะมี drop เพิ่มไหมคงไม่น่ามีครับนอกจากจะเป็นเรื่องที่อาจจะ 17 เรื่องอาจจะมีเรื่องที่เลื่อนก็ได้แต่ว่าคงไม่น่ามีหรอกครับตามนั้นนะครับผมโอเค 17 เรื่องก็เจอกันนะสำหรับรายการดูอนิเมะบอกต่อนะครับตอนนี้ก็ episode drop นะครับ season spring 23ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า summer จะมี drop เพิ่มไหมแต่ก็รอดูกันว่าจะมีไหมจะมี episode drop ไหมแต่ตอนนี้คือสปริงก็มีเท่านี้ครับ drop 6 เรื่องนะครับโอเคก็จบการรีวิวอนิเมะนะครับกับการพูดคุยอนิเมะใน season spring 23กับรายการดูอนิเมะบอกต่อ episode drop นะครับผมโอเคถ้าชอบก็ติดตามได้แล้วก็ขอฝากกันแชร์เลยครับผมก็เรื่อง episode หน้าจะเป็นการรีวิวอนิเมะ season winter เหมือนเดิมครับเพราะตอนนี้คือก็ยังมีคีรีวิว winter แล้วก็มีการรีวิวเมะเก่านะครับผมแล้วก็เจอกันที่กับการรีวิว season spring นะที่ตอนนี้ก็เริ่มมีเรื่องที่ใกล้จบแล้วนะครับผมโอเคตามนั้นครับโอเคสวัสดีตัวก่อนพบใหม่กับ episode หน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย